โปเกมอนโกรายสัปดาห์ประจำวันที่ สามถึงเก้า พฤศจิกายนนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มกันที่ข้อมูลจากเดอะโปเกมอนนะครับ ก็เขาเจอว่ามีการเพิ่มปิกาจู สองร่างเข้ามาใน Go Tour สองพันยี่สิบหก นะครับ แล้วก็มีการจำแนกร่างปกติของโปเกมอนเหล่านี้นะครับ โดยในกลุ่มนี้ก็จะมีพวกโปเกมอนตำนาน Gen เก้า นะครับ แล้วก็จะมีตำนานพาราด็อกซ์นะครับ โดยสำหรับตำนานพาราด็อกซ์ตรงนี้นะครับ มีคนสันนิษฐานว่ามีโอกาสที่จะเกิดคล้ายๆกับนกกาล่าทั้ง สาม ตัวนะครับ ซึ่งแปลว่าโปเกมอนพวกนี้อาจจะเกิดจากเครื่องหอมรายวันนะครับ ก็คือพอเจอปาบอลไปแล้วก็มีโอกาสหนีสูง ซึ่งข้อมูลตรงนี้ยังไม่ confirm นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นตำนานที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ และตรงนี้ก็เป็นอีกร่างหนึ่งของมัน ผมเลยจะแนะนำว่าให้คุณดอง Master Ball เผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อในอนาคตโปเกมอนเหล่านี้โผล่มาให้จับแบบนกกาล่าจริงๆ ใครที่ไม่เคยมี Master Ball ก็ต้องรอเกมแจกนะครับ เกมก็จะมีกิจกรรมที่แจก Master Ball มาเรื่อยๆ หรือถ้าคุณ level up ไปเรื่อยๆ คุณก็มีโอกาสได้ Master Ball นะครับ อย่างต่อมากิจกรรมลูคาริโอนะครับ มาโปรโมทการขายการ์ดจริงนะครับ โดยในวันที่ เจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะครับ จะมีเมกาลูคาริโอเกิดที่ประเทศอเมริกา แคนาดา แล้วก็ออสเตรเลียที่ร้านขายการ์ดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคนดูในช่องส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ สาม ประเทศนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือคุณตีไกลเอานะครับ ถ้าใครอยากได้เมกาลูคาริโอซึ่งสามารถใช้แอปพวกนี้ในการหาห้องลูคาริโอระยะไกลได้นะครับ ซึ่งในช่องผมก็เคยมีทำคลิปอธิบายโปเกจีนี่ไปแล้วนะครับ ส่วนแอปอื่นๆ ถ้าใครใช้เป็นก็ใช้ได้เลยครับ ซึ่งการใช้แอปพวกนี้คอนเซปต์ก็คือคุณจะไปจอยห้องคนอื่นที่อยู่ประเทศอเมริกาออสเตรเลียหรือแคนาดานะครับที่เขาไปร้านขายการ์ดเจอลูกเมกาลูคาริโอแล้วคุณก็ add เพื่อนเขาเขาก็จะชวนคุณไปตี raid นั่นเองสำหรับเมกาลูคาริโอนะครับตัวนี้เป็นเหล็กต่อสู้นะครับ boost guard หนึ่งเก้าสามศูนย์ ซี พี ไอ วี ร้อยธรรมดา หนึ่งห้าสี่สี่ ตัวนี้ต่อสู้อันดับหนึ่งนะครับด้วยท่า Force Palm แล้วก็ Aura Sphere เหล็กอันดับ สิบสอง ด้วยท่า Bullet Punch แล้วก็ Flash Cannon ตัวนี้ขั้นต่ำหนึ่งคนนะครับตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับอยากตีก็ใช้บัตรตีไกลเอานะครับต่อมา Go Pass เดือนพฤศจิกายนมาแล้วนะครับ สี่ พฤศจิกาถึง สอง ธันวานะครับ ซึ่งโบนัสจาก Go Pass เหมือนเดิมนะครับ เปิดของขวัญได้มากขึ้น ถ้าคุณเติมมีแล้วเวลาเครื่องหอม สอง เท่า Stardust สอง เท่า จากการฟักไข่ แล้วมันก็จะมีวิลลิซิออนพร้อมพื้นหลังออกมาให้คุณจับนะครับ ซึ่ง Go Pass เดือนนี้ก็จะมีเครื่องรางนำโชคมาด้วยนะครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะมีกิจกรรม Into the Wild นะครับ วันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤศจิกายน แล้วก็มีกิจกรรม Go Wild Area นะครับ วันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน ซึ่งสำหรับกิจกรรม Go Wild Area นี้จะเป็นกิจกรรมใหญ่ประจำปีครั้งสุดท้ายนะครับ โดยที่ข้อมูลของกิจกรรมนี้ผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ ก็สามารถไปดูได้ในช่องเลยนะครับ ซึ่งเกมเพิ่งประกาศข้อมูล Wild Area เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ โดยอย่างแรกนะครับเกมจะให้เราเลือกทุกคนนะครับ ทุกคนจะได้เลือกมืดหรือว่า Fairy ถ้าคุณเลือกมืดคุณจะได้ เอ็กซ์ แอล Candy เพิ่ม หนึ่ง เม็ดแล้วก็ Stardust หนึ่งพัน ตอนคุณจับ Mighty Pokemon ธาตุมืดนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเลือก Fairy คุณจะได้ลูกอม เอ็กซ์ แอล เพิ่ม หนึ่ง เม็ด Stardust เพิ่ม หนึ่งพัน จากการจับ Mighty Pokemon ธาตุ Fairy นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือคนที่ซื้อตั๋วกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ทุกชั่วโมงจะมีบอลลูนลอยมาให้คุณนะครับ พอคุณกดบอลลูนเสร็จคุณจะได้ Safari Ball นะครับ ซึ่ง Safari Ball อันนี้คือช่วยให้จับโปเกมอนได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ซื้อตั๋วอันนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าเกมจะแจก Safari Ball ยังไงนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ข้อมูลเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ไปดูคลิปแยกของผมดีกว่านะครับ และช่องของผมก็สามารถสมัครสมาชิกใน YouTube ได้แล้วนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับสมาชิกผมก็จะคอยแชร์ข้อมูลพวกตัวตี Max Battle นะครับตารางกิจกรรมประจำเดือนนะครับแล้วผมก็มีกลุ่ม Open Chat ใน ไลน์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม Open Chat ก็สามารถไปหาลิงก์เข้ากลุ่มได้ในโพสต์เลยครับสำหรับรายสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้หลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเป็นสัปดาห์การพักผ่อนนะเริ่มกันที่บอสนะครับไข่ห้าดาวเป็นกิลาติน่าไข่ Mega เป็นแกงก้าเซเบอร์ไอแล้วก็บาเน็ตกิลาติน่าอยู่จนถึงวันอังคารนะครับ โดยร่างที่มาจะเป็นร่างดัดแปลงนะครับ ซี พี ไอ วี ร้อยนะครับ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง แล้วก็ สองสี่หนึ่งสี่ กรณี boost อากาศตีผีอันดับ สิบห้า ไม่ค่อยเก่งนะครับ ตัวนี้เก่ง PVP มากกว่าเอาไปเล่น Ultra League กับ Master League ได้ ขั้นต่ำสองคนตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับสำหรับ Mega ธาตุผีทั้ง สาม ตัวนะครับ แกงก้าตีผีอันดับ สอง ด้วยท่า Lick แล้วก็ Shadow Ball นะครับ ขั้นต่ำสองคนครับ ตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลย ต่อมาบาเน็ตผีอันดับ สี่ นะครับด้วย Shadow Claw แล้วก็ Shadow Ball ขั้นต่ำสองคนตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับ สุดท้าย Sableye ตัวนี้เอาไปเล่น Great League ได้โดย Shadow Claw Foul Play แล้วก็ Power Gem ขั้นต่ำสองคนตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับ เช้าวันอังคารไข่ ห้า ดาวจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไข่ Mega ก็เปลี่ยน ไข่ ห้า ดาวจะกลายเป็นซุยคุนไลโคเอนเตนะครับจู่จนถึงวันอังคารถัดไปซุยคุนนะครับตัวนี้เป็นน้ำแพ้ไฟฟ้าพืช ซี พี ไอ วี ร้อยนะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็ สองหนึ่งสามศูนย์ กรณี boost อากาศ rate ออก shiny หนึ่งในยี่สิบ ตัวนี้ PVP ไม่เก่งตีบอสก็ไม่เก่งนะครับ ขั้นต่ำสามคนนะครับ ตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาไลโคนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าแพ้ดินนะครับ ซี พี ไอ วี ร้อย หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แล้วก็ สองสี่หกหก กรณี boost อากาศ rate ออก shiny หนึ่งในยี่สิบ ตัวนี้ตีไฟฟ้าอันดับ สิบสอง นะครับ ด้วยท่า Thunder Shock แล้วก็ Wild Charge เอาไปเล่น Ultra League Master League ได้ด้วยท่าเร็ว Thunder Shock ท่าชาร์จ Wild Charge แล้วก็ Aura Sphere ขั้นต่ำสองคนตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาเอนเตนะครับ ตัวนี้เป็นไฟแพ้ดินน้ำหิน ซี พี ไอ วี ร้อย หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วก็ สองสี่แปดศูนย์ กรณี boost อากาศ rate ออก shiny หนึ่งในยี่สิบ ตัวนี้ PVP ไม่เก่งตีบอสก็ไม่เก่งครับ ขั้นต่ำสองคนตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับ ไข่ Mega เป็น Mega แมลง สาม ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเมกาพินเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแมลงบินแพ้หิน สอง เท่า ไฟฟ้าบินไฟน้ำแข็ง ซี พี ไอ วี ร้อย หนึ่งหกเก้าศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่งหนึ่งสาม rate ออก shiny หนึ่งใน ร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้เป็นแมลงอันดับ สอง นะครับ ด้วยท่า Fury Cutter แล้วก็ X-Scissor ขั้นต่ำหนึ่งคนตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับ ใช้หินเป็นหลัก ต่อมาเมกาเฮลครอสนะครับ ตัวนี้เป็นแมลงต่อสู้แพ้บิน สอง เท่า Fairy ไฟพลังจิต ซี พี ไอ วี ร้อย หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง แล้วก็ สองสองหนึ่งห้า rate ออก shiny หนึ่งใน ร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้ตีแมลงอันดับ หนึ่ง นะครับ ด้วยท่า Struggle Bug แล้วก็ Mega Horn ต่อสู้อันดับ สอง ด้วยท่าเคาน์เตอร์แล้วก็ Close Combat ขั้นต่ำหนึ่งคนตัวตี top หก ตัวก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาเมกาบีดริลนะครับ ตัวนี้เป็นแมลงพิษ แพ้หิน บิน ไฟ พลังจิต ซี พี ไอ วี ร้อย หนึ่งศูนย์ห้าสี่ แล้วก็ หนึ่งสามหนึ่งแปด rate ออก shiny หนึ่งใน ร้อย ยี่สิบแปด ตัวนี้ตีแมลงอันดับ หก นะครับด้วย Bug Bite แล้วก็ X-Scissor พิษอันดับ สอง ด้วยท่า Poison Jab แล้วก็ Sludge Bomb ถ้าจะปั้นแมลงก็ Heracross ดีสุดนะครับเมกาบีดิวหินเมกามีโอกาสออกนะครับจากการหมุนยิมแต่ว่าโอกาสออกน้อยนะครับตัวนี้ขั้นต่ำหนึ่งคนตัวตี top หกตัวก็ตามนี้เลยครับซึ่งผมจะพูดเกี่ยวกับโปเกมอนแมลงเพิ่มนิดนึงนะครับคือปกติธาตุแมลงนะครับเราสามารถเอาไปใช้ตีธาตุมืดพืชพลังจิตได้ซึ่งกรณีที่คุณเอาไปตีธาตุพืชนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะเอาไปตีแมงกาเนียมตัวตี top top จะเป็นโปเกมอนเหล่านี้ครับซึ่งจะสังเกตได้ว่าแมลงที่ตีตัวนี้ได้ดีนะครับก็จะอยู่อันดับ สิบหก เลยแล้วก็ สิบแปด ก็จะเป็นวิคาโวกับบีดิวซึ่งกรณีที่คุณจะเอาไปตีตัวมืดนะครับยกตัวอย่างเช่นเอาไปตีเมกาแอปโซตัวตี top top ก็จะประมาณนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าแมลงอันดับแรกที่ติดก็คือเมกาเฮลาคลอสนะครับอยู่อันดับ สาม แล้วก็เมกาพินเซอร์อันดับ สิบห้า แล้วก็ถ้าคุณจะไปตีพลังจิตก็ตัวตี top ก็ตามนี้เลยครับอันดับ สิบสองเมกาพินเซอร์แล้วก็ สิบแปดเมกาซิเซอร์ซึ่งจะเห็นได้ว่าแมลงจะไม่ค่อยเป็นตัวตีบอสที่เก่งเท่าไหร่นะครับก็จากสามธาตุที่ผมเอามาให้ดูซึ่งตัวตีแมลงจะได้ใช้จริงๆก็ต่อเมื่อบอสแพ้แมลงสองเท่านะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะมาตีมืดพลังจิตตัวที่เป็นมืดพลังจิตก็จะมีฮุปป้านะครับถ้าเอาตัวตี top ๆมาดูก็จะเจอว่ามีแต่แมลงเกือบทั้งหมดเลยนะครับซึ่งสรุปเลยก็แล้วกันก็คือแมลงคุณปั้นมาคุณได้ใช้ตีเฉพาะฮูป้านะครับปัจจุบันไม่งั้นคุณต้องรอบอสที่เป็นมืดพืชหรือว่าพลังจิตพืชออกมานะครับซึ่งมันไม่ค่อยมีนะเพราะฉะนั้นถ้าจะปั้นแมลงก็ยั้งใจไว้นิดนึงนะครับมันใช้งานไม่ได้บ่อยเท่าไหร่ต่อมาไข่ Shadow ห้าดาวนะครับเป็น Shadow Latios มาวันเสาร์อาทิตย์จนถึงวันที่สองธันวานะครับตัวนี้เอาไปเล่น Master League ได้ด้วยท่าเลย Dragon Breath Charge Aura Sphere แล้วก็ Luster Purge ขั้นต่ำสามคนตัวตี top หกตัวก็ตามนี้เลยครับ ต่อมา Max Monday หกโมงถึงหนึ่งทุ่มวันจันทร์เป็น Inkay นะครับ อันนี้มี spoil นะครับ ใน Pokemon Legends ซี เอ มีร่าง Mega นะครับ ก็หา Dynamax Inkay เก็บไว้ก็ได้ครับ และกิจกรรมเดียวของสัปดาห์นี้นะครับ Enchanted Hollow เริ่มตอน สิบโมงเช้าวันอังคาร จะไปจบวันที่ เก้า หรือว่าวันอาทิตย์ตอนเย็นตอน สองทุ่มนะครับ มีการเปิดตัวทารันทูล่าใช้ candy ห้าสิบ เม็ดแปลงร่างไปเป็นสปีดอปนะครับ เก่งหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปถัดไปนะครับ โบนัสกิจกรรมนะครับ เอ็กซ์ พี สอง เท่าจากการหมุนเสา ระยะเวลาของรัว สอง เท่า เพิ่มโอกาสเจอ Shiny Paras แล้วก็ Shiny Stantler คือ สอง ตัวนี้นะครับ โปเกมอนป่าก็ สี่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จริงๆมีตัวอื่นอีกแต่ว่าเกมไม่ประกาศ โปเกมอนจากรัว ถ้าคุณเปิดรัวพืชก็จะได้โปเกมอนเหล่านี้เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่ามี สี่ ตัวเลยนะครับที่เป็นแมลง เพราะฉะนั้นเราสามารถปั๊มเหรียญ Bug Catcher ด้วยการจับแมลง สองพันห้าร้อย ตัว เหรียญนี้ก็จะกลายเป็นแพลตินัมนะครับ ก็กิจกรรมนี้ปั๊มเหรียญนี้ได้อยู่นะครับ ต่อมาไข่บอสหนึ่งดาวกับไข่บอสสามดาวก็จะเป็นตามนี้ครับ ตัวที่จะเสริมให้ก็คือของไข่สามดาวนะครับ อันนี้มี spoil ของ Legend ซี เอ อีกแล้วนะครับ ก็กดข้ามๆไปก็ได้ถ้าใครไม่อยากโดน spoil ตัวแรกสโกลิปีดนะครับ ตัวนี้อนาคตมีร่าง Mega นะครับ โดยร่าง Mega สโกลิปีดก็หน้าตาอย่างนี้ครับ ตัวต่อมาดัมป้านะครับ ตัวนี้ มี Mega เหมือนกันนะครับ ในอนาคตเป็นเมกาดรัมป้างานวิจัยจากสาวให้โปเกมอนตามนี้ครับ ตัวที่จะแนะนำก็จะเป็นพาลัสนะครับ เพราะว่าให้ Stardust ตัวละ ห้าร้อย โดยเมื่อคุณได้งานวิจัยที่เจอพาลัสแล้วก็ทำเสร็จคุณกดเข้าไปเจอพาลัสให้ให้เบอร์รี่ไว้แล้วกดออกเก็บไว้จับตอนมี Stardust สามเท่า สี่เท่าจากการจับนะครับ มีตั๋ว สามสิบเก้า บาทขายให้ลัวเขียวเครื่องหอม สอง อัน ไข่ สาม ใบนะครับ กิจกรรมนี้ไปจบวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาชั่วโมงสปอตไลท์หกโมงถึงหนึ่งทุ่มลูกอมสองเท่าจากการลบโปเกมอน ซึ่งตอนที่คลิปนี้ลงผมก็คาดหวังว่าคุณน่าจะกดลบโปเกมอนก่อนถึงวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าโบนัสจากโกพาร์ทฮาโลวีนดีกว่าโบนัสชั่วโมงสปอตไลท์วันที่ สี่ นะครับ PVP เปลี่ยนตอนตีสี่วันพุธเป็น Ultra League กับ Jungle Cup Great League Ultra League จำกัด ซี พี ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ในขณะที่ Jungle Cup จำกัด ซี พี ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ให้ใช้ได้แค่แมลงมืดไฟฟ้าบินพืชดินปกติพิษ แล้วก็ห้าม สอง ตัวนี้ครับไกกากับกาลาเลียนสตันฟิสต่อมาวันพุธหกโมงถึงหนึ่งทุ่มเป็นไลโคเอนเตซุยคุนนะครับ และวันอาทิตย์จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ วันแรกเปลี่ยนก็คือเทรดพิเศษเพิ่ม หนึ่ง ครั้ง โอกาสติด lucky เพิ่มขึ้น คิดว่าเพิ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้ dust ในการเทรดลดลง แล้วก็จะได้ลูกอม เอ็กซ์ แอล สอง เม็ดจากการเทรด โบนัสนี้ก็จะอยู่เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ
แล้วก็ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านมากๆเลยนะครับ การที่ทุกท่านช่วยสนับสนุนผมก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Pokemon Go ในสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ